สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแปลงร่างเป็นเหล่า Cameraman ไปสู้กับเจ้าหัวโถส้วม Skibidi กันอีกแล้วนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอดูส้วมหัวพี่เคนก่อนนะ
ไอ้พี่เคนไม่ใช่โถส้วมนะนี่ไงจิ้มเลยจิ้มเลย
ไปแล้วพี่เคนประจันบาน
เฮ้ยแย่แล้วอ้อมดูดิเมืองโดนเจ้าพวก Skibidi บุกแล้ว
มันบุกเข้ามาอีกแล้วเหรอเมื่อวานมันก็บุกวันนี้มันก็บุกอีก
พรุ่งนี้มันก็คงจะบุกอีก
พรุ่งนี้ต้องดูก่อนมันจะไปบุกที่ map ไหนนะแต่ว่าตัวใหญ่มากเลยไม่รู้ว่า TV Man อย่างเราเนี่ยจะสู้ไหวหรือเปล่านะ
โอ้ยเยอะเกินทำไงดีอ่ะ
ทางนู้นก็มีเยอะแยะไปหมดแต่ว่าสมัครพรรคพวกของเราก็เยอะนะดูดิโอ้ Big TV Man ก็มี
โอ้โหแต่ตัวมัน ใหญ่มากเลยนะ
Titan TV Man ก็มีนะโอ้แต่ดูเจ้าหัว Skibidi ดิโอ้ ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีแบบเฮลิคอปเตอร์มันก็มีนะ
ไม่น่ารอดพี่เคนว่า
เดี๋ยวนะมันมีแต่ skin model ใช่เปล่ามันไม่มีแอนิเมชันหรือว่า damage ใช่ไหม damage มันอยู่ที่ปืนเพราะว่า skin ของเราเนี่ยยิ่งเลือดเยอะมันก็จะอยู่ได้นานและอาวุธเนี่ยถ้าใช้ปืนแรงๆแล้วก็มันก็จะ kill ได้เยอะขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ใช้ไม้ดูดซ่วมไปก่อนเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
มาแล้ว พี่เคนมาช่วยแล้วนี่นะปั๊มเลยนี่นะปั๊มเข้าไปนี่นะ
เอาปั๊มส้วมเลยแล้ว <laughs> ปั๊มจนหัวหดเลยเห็นมันอ่ะ
เอาให้ส้มตันเลย
พวกเราเยอะอย่าไปกลัวพรรคพวกลุยเลยลุยเลยเอ้ยอย่าให้กับ Skibidi เนี่ยมันบุกเมืองของพวกเราได้นะอย่าให้มันข้ามฝั่งมาได้นะเฮ้ยไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่มันเกิดแล้วบอสเกิดแล้วยิงมันยิงมันยิงมันเข้าไปจิ้ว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 
ได้เวลาถล่มเมืองแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนร่างกันดีกว่านะเราจะเปลี่ยนร่างเป็น TV Knight <laughs> แล้วก็เปลี่ยนปืนใหม่นะไปเลยบาซูก้า
โอ้โหยังโหด
ปืนนี่เป็นแสน coin นะแพงมากเลยเล่นตั้งนานกว่าจะเก็บตังค์ได้เนาะ
แต่ยิงแล้วมันไม่แรงขึ้นเลยอะดิ
มันเป็น missile บาซูก้าเราต้องเข้าใจนะพี่เคนว่ามันอาจจะแบบแรงนะแต่ว่ามันอาจจะพุ่งไม่ตรงเป้าสักเท่าไหร่แต่ไม้ดูดซ่วมเนี่ยใช้ได้ดีเลยแหละโอ้ อุ้ย
เอาไปซะแล้ว
สวยเจ้านุบแขนยาวไม่ได้อะ ไว้เจ้านุบหัวโถส้วมแขนยาวนี่มันโหดมากเลยนะ
เฮ้ยแก้มือใหม่แก้มือ
มาตั้งหลายตัวน่ะ
พี่เคนช่วยยิงนี่เนี่ยยิงเข้าไปนี่เนี่ยยิงเลยยิงเลย
ไอ้แต่ปืนเราก็แรงอยู่นะถ้ายิงไอ้เจ้าตัวใหญ่ที่เป็นพวกบอสเนี่ยเขาบอกเลยว่าโดนจังๆ
โอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
แล้วพวกเราบุกทะลวงเข้าไปอย่าให้มันล้ำเส้นเรามาได้นะถ้ามันล้ำเส้นแล้วก็ไปเลยยิงให้ตุยตุยตุย
เฮ้ยนั่นไงมันหนีแล้วอ้าวตามไปลุมแล้ว
บนอากาศมันก็มานะมันมาทางอากาศด้วยมาเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย แล้วครับพี่เคนบุกไปที่ฐานทัพของมันได้เปล่า
อะโดนหนีเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
เข้าไม่ได้อ่ะโหปิดประตูอ่ะ
ดูดิมันจิ้มแขนออกมาใหญ่เลย
แน่จริงอย่าปิดประตูหนีกันแด่ <laughs> โอ้ดูดิไม่กล้าออกมาเพราะว่าเขากลัวว่าเราจะลุมเขานะ
ก็ลมอยู่เห็น
ไอตัวข้างนอกเนี่ยอุท่าทางมันจะเป็นบอทนะ
เขาเรียกว่าพลังแห่งคุณธรรม
พลังแห่งคุณธรรมเหรอนี่ไงไม้ดูดซ่วมเนี่ยเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะล้มแล้วล้มแล้ว <laughs> พอเวลามันแบบใกล้จะตุยนะมันก็จะเอาหัวมุดลงไปในหัวโถส้วมของมันนะเนาะ <laughs> อันนั้นมันคือแบบภาพประกอบฉากหรือเปล่าพี่เคนเหมือนกับว่ามันจะเป็น prop ประกอบฉากเลยนะไอตัวที่มันติดอยู่ที่ตึกใช่ป่ะ
เอาไว้โชว์ไงว่าเป็นร้านขายส้วม
อ๋อ
เป็นฐานทัพของพวกส้วมนะ
ปักอยู่ที่ตึกเลยนะ <laughs> อยู่แทนหน้าต่างไปเลยนะอุ้ย
อย่างนี้ต้องทำลายตึกเลยอ้อมลุยเลย
ไม่ยอมออกมานั่นน่ะโอ้ยมาทางอากาศกันเยอะแยะเลยโอ้ยอย่างเงี้ยถ้าประชิดตัวต้องใช้ไม้ดูดซ่วมนะถ้าใช้บาซูก้ามันไม่โดนนะดิโอ้ยดูดิตัวเราไม้ดูดซ่วมเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเบาเบา
โอ้แย่แล้วอ้อมเราโดนลุมแล้วดูดิฝั่งนู้นมากันเต็มเลย
ตอนนี้เราโดนบุกแล้วข้าศึกบุก
โอ้ยพวกบินเนี่ยยิงยากจุง
แล้วพวกเราข้าศึกมันบุกมาแล้ว <laughs> ดูมาแล้วดูมาแล้วพี่เคนแล้วเข้าแล้วเข้ายิงเลยยิงเลยโอ้ยมาแล้วมาแล้วจะประชิดตัวแล้วโอ้
เฮ้ยเจ้านูบมาอีกแล้ว อ๋อช่วยด้วยครับอ๋อแย่แล้ว
โอ้ จะแทงพี่เคนแล้วโอ้
กระโดดลงอนุสาวรีย์ส้วมได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้ว เร็วมาแล้วเร็วมาแล้วเลือดมันจะหมดแล้วพวกเรายิงเข้าไปเลยยิงเข้าไป
อีกนิดเดียว
ท่าทาง Big TV Man จะไม่ work ก็เนี่ย
นี่ยิงเข้าไปไม่
เฮ้ย ให้ประชิดตัวเหรอไงล่ะหงายท้องตุยไปเลย
นี่แน่ ไงเงอ
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยน skin ใหม่แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราระเบิดตัวเองแป๊บนึงนะเราก็จะซื้อ skin ตัวใหม่ค่ะ ราคาก็เป็นหลักแสนอยู่นะมีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นเลยโอ้ยต้องใช้เวลาเล่นนานนะเนี่ยกว่าจะได้เงินในเกมมาเยอะ ตัวที่น่าสนใจก็มีหลายตัวนะซึ่งเราเนี่ยก็เปลี่ยนโมเดลมาหลายตัวแหละโมเดลที่ราคาแพงๆขึ้นเนี่ยเลือดมันก็จะเยอะขึ้นนะเนาะลองเจ้า TV King ก็แล้วกันเห็นเพื่อนเล่นนะลองใส่ดูนะนี่ไง Big TV King
โอ้โห
แต่อาวุธยังเป็นไม้ดูดซ่วมอยู่หรอ
อย่างเท่เลยอ้อมดูดิมีกี่หัวน่ะ
เฮ้ยแต่เขามีบาซูก้านะ
นี่พี่เคนก็เปลี่ยนหัวแล้วเหมือนกัน
มันมี3 จอใช่ปะเนี่ย
เชื่อ มาแล้วเป็นหัวกล้องวงจรปิด
ทำไมเอา เสาอากาศทีวีเอามาเป็นหนวดกุ้งไง <laughs> ดูดิมันเอาทีวีจอเล็กมาเป็นหนวดกุ้งอยู่บนหัว2จอเนี่ย
รุ่นนี้ถ้าเปิดไม่ออกต้องทุบหน่อยนะ
โอ้ย Cameraman ไก่กระตัก
เฮ้ยน่ารักอะ
สายพันธุ์ไหนเนี่ย น้องเป็น Cameraman ไก่กระตักเหรอ
ตกลงเขาเป็นพวกใครกันแน่เนี่ยอุ้ยน่ากลัว
น้องน่าจะเป็นไก่งวงนะเฮ้ยมาแล้วมันบุกมาทางด้านนู้นแล้วแล้วเข้าพวกเราสกัดมันไว้อย่าให้มันเข้ามาได้นะโอ้ยมันจะหนีแล้ว <laughs> เข้าไม่ทัน
พี่เคนมาช่วยยิงแล้วนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วพี่เคนจะปรสิตน้อย
โอ้ยระวังนะ
จัดการเลยแล้วอย่าให้หนีไปได้นะ
นี่บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรา อยู่กันเต็มหน้าบ้านเลย
เพราะว่าเรามาหน้าบ้านเขาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็จะไปหน้าบ้านเราเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าพลังแห่งคุณธรรม <laughs> ลุมได้ไม่ผิดนะ
เฮ้ยตุยไปหลายตัวแล้วนะเฮ้ยด้านนู้นดูดิมากันอีกแล้วล้วนแต่เป็นตัวเดิมๆใช่ป่ะเพราะว่าตัวที่แบบแพงๆอ่ะมันน่าจะยังไม่ซื้อไม่ได้อะนะเฮ้ยหนีเข้าบ้านกันใหญ่เลยโอ้ทำไมเราเข้าบ้านเขาไม่ได้เนี่ยเขายังมาหน้าบ้านเราได้เลย
ดีนะถ้าเข้าไปได้แล้วก็ตุ้มเต้าตุ้มตำตู้เย็นแน่นอน
เฮ้ยบอสมาบอสมาเฮ้ยไอ้เจ้าตัวเล็กเฮ้ยเจ้าปรสิตน้อย โอ้หน้าทิ่มกันหมดละ
อุ้ยตัวใหญ่ยิงเจ็บเจ็บอ่ะ
ยิงเจ็บดิก็ดูดิมีปืนนั่งกี่กระบอกอะดูดิมีตั้ง6 กระบอก
โอ้พี่เคนจะตุยแล้ว
มีตั้ง6รูนะเฮ้ยเขาจะต้องเจือนมันให้ได้แต่ดูส้วมกันดูส้วมถ้าทางส้วมนะจะตันนะโอ้
อือหือยังคึกเลย
ถึกดิก็เลือดเขาเยอะค่าตัวเขาแพงนะขอบอกมีตัวไหนอีกเฮ้ยไอ้เจ้านูบบุกมาอีกแล้วเหรอไอ้เจ้าหัวโถส้วมนูบนั่นมันหัวโถส้วมทหารมาอีกแล้วเหรอโอ้ยโอ้เฮ้ยนายอย่าปิดฝาหนีดิต้องปิดฝาโถส้วมหนีเลยอ่ะดูดิ
น่าสงสารน่ะ
โอ้ยมาอีกแล้วฝั่งนู้นก็มาโอ้โห
มันเกิดรัวๆเลยดูดิ
เกิดตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะ คือ
อ้าวเฮ้ย <laughs> ไงเงือบ
เลือดก็หมดได้นะตอนนี้เราก็เก็บเงินมาได้เยอะแล้วล่ะเราจะซื้อเจ้านี่เลยสตูดิโอคาร์ลัสไหนลองใส่ดิราคาตั้ง200,000น่ะ
โอ้โหนี่มันแพงมากเลยนะ
นี่อาจจะไม่เหมือนกับไททันนะแต่ว่าก็เป็น big big นะ
โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย
แต่ว่าดีไอดีแต่ว่ามันเดินช้าแต่ว่าเลือดมันเยอะนะมาแล้วมาแล้วพวกเราเราจะไปลุมมาแล้วนะพวกเรานะเพราะว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วเนาะค่าตัวเราแพงขึ้นนะ <laughs> มาแล้วเจ้าหัวโถส้วมมันบุกเข้ามาแล้วยิงเร็วยิงเร็ว
ไหนดูนี่คุ้มค่า200,000เปล่า
มันต้องคุ้มดิดูเลือดของเขาซะก่อนเลือดเยอะนะ
อือหือยังถึก
แล้วดูปืนดิเข้ากับหัวกับกรงเล็บข้างหลังของเขาเลยนะยิงเข้าไปเพื่อนยิงเข้าไปอย่าให้มันล้ำเส้นเข้ามาได้นะเพื่อน <laughs> อันนั้นเพื่อนโดนลุมใช่ปะน่ะ <laughs> เฮ้ยลุมกันหลายตัวเนี่ยเอาเพื่อนไปแล้ว
ไม่นะ
เฮ้ยทำไมเราไม่ช่วยเพื่อนแล้วเนี่ย
เราช่วยไม่ทันนะดิ
อุ้ยมีทีวีตัวเล็กด้วยเหรอ
มันเยอะเกิน นี่เด็กวิ่งมา
ทีวีมันตัวเล็กเล็ก <laughs> ข้างหลังข้างหลังพี่เคนมันมาเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์อีกตั้ง3ตัวน่ะแล้วเข้าพวกเราอุ้ยระวังข้างหลังเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวกันทำไมมันมาทางด้านนู้นเยอะจังเลยอ่ะ
นี่นะจู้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  เมื่อกี้พี่เคนเจอตัวเลื่อยด้วยนะอย่างโหดอ่ะมันปั่นทีรอบทิศทางเลย
เราต้องไปเคลียร์ทางด้านนู้นก่อนนะไอ้เดี๋ยวพักพวกหลบไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์ให้เพื่อนเฮ้ยมาดิมาลองดูดิว่าเลือดไขมันจะเยอะกว่ากันเฮ้ยอะเฮ้ยอะโอ้โหทำไมรู้สึกว่าต้องใช้ไม้ดูดซ่วมเลยเนี่ย
ไม่น่ารอดนะพี่เคนว่า
เฮ้ยแต่เลือดเราเยอะอยู่นะเฮ้ยอะเดี๋ยวใช้ปืนดีกว่านะ ปืนอันนี้มันก็ยิงไม่ค่อยจะถูกกันนะ
หลับสบาย
อ๋อเช่เสร็จไปอีกหนึ่งหาแล้วพวกเราเหลือแต่ตัวกระจอกเองนะตัวเล็กตัวน้อยบุกเข้ามาแล้วอย่าให้มันเข้าประตูบ้านเราไปได้นะเอาเข้าพวกเรายิงเข้าไปยิงเข้าไป
โอ้ยดูคนนู้นนี่คนนู้นเขาปั๊มท่อใหญ่เลย <laughs> โอ้โหปั๊มที่ก้นกระดกเลย
อันนั้นคือเขาขี่กันใช่ปะนะเขาซ้อนตัวกันกายกรรมปะนะ <laughs> พี่แค่เราต้องไปจัดการมาแล้วนะ
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วอุ้ยมากันยังเยอะเลย
นี่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอาตุยไปแล้วโอ้ยยังไม่ทันยิงสักเท่าไหร่ตุยไปซะละไว้ที่เหลือมาจากทางอากาศเยอะมากเลยเจ้าตัวเล็กพวกเนี้ยยิงไม่ค่อยจะโดนนะเพราะว่ามันบินทางอากาศใช่ไหมมันก็จะบินเซไปเซมาเนาะเฮ้ยนั่นไงตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง
เอ้ยระวังนะ
ระวังข้างบนหัวของเรา
โอ้โหไอ้ขบวนมาเยอะจัง
ข้างบนก็เยอะ ข้างบนน่ะมันชอบแอบมายิงข้างบนระวังตัวด้วยล่ะทุกคน
นี่นะนี่นะยิงเลยยิงเข้าไป
ไม่ไหวไม่ไหวถ้างั้นวันนี้ขอไปพักก่อนละกันโอเคจ้าถ้าชอบแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย